สวัสดีครับ ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะ สองห้าหกสาม บ่ายโมงครึ่งพอดี โอเค วันพฤหัสที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผม นี่คือ Realme ห้า Pro นะฮะ เราจะถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะคุณผู้ชมนะ เก็บเงินปลายทางกับ Kerry Express ว่าข้างในจะเป็นอะไรนะเรามาดูกันนะ
ก้อนหินก้อนใหญ่เลย
ดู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 มันดูมันดูมันมันกวนจริงๆนะเนี่ย อือหือ ญาติสิงโต ญาติสิงโตนี่มันกวนจริงๆเลย โอเค
โอ้โอ้ระวังมีดมีดจะทิ่มกู
ลองโอ้ โอ้ขอโทษขอโทษ
หานี่
เจ เค เอ็น จักรพงศ์แอนจักรพงศ์โอ้โหดูเขาแพ็คมานะ โอ้โหดูดิแม่ โอ้โหดูการแพ็คของเขา
ปัญญาอ่อนมากเลย
โอ้โหเยอะเลยแบบ คือแพ็คแบบ แพ็คโคตรยอดเยี่ยมเลยคุณผู้ชม ระบบการ ระบบไอเนี้ยการกระแทกเขานะ อย่าซนดิ โอ้โหโอ้โหเอา เอา โอ้โหแพ็คดีโคตรๆเลย เอา โอ้โห นี่ดู เอา นี่นะฮะ นี่คุณผู้ชม Realme ห้า Pro และใบเสร็จนะครับผม นี่คือใบเสร็จ ใบเสร็จเท่าไหร่เนี่ยฮะดูซิดูราคาซิเนี่ย อันนี้ของแถมนี่ เห็นไหม เออ จิตติยาเหรออ๋อจิตติยานะสี่ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ ดูก่อนถ่ายนาน เอ่อ แปดกิกนะครับแปดกิก กูจะพูดเนอร์ทำไมวะเนี่ยกวนส้นตีนใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้กวนตีนนะเออโอเค แล้วก็ไอ้ลูกลิงนี่มันซนจริงๆเลย มันมันไปทุกที่เลยให้ตายสิพวกแล้วนี่ก็เป็น อืม Realme นะคุณผู้ชม แพ็คของโคตรเยี่ยมสุดยอดเลย ประทับใจเลยไว้ประทับใจไวเกียนเลย โอเคอย่าเพิ่งซนลูก อ่าถ่ายรูปไว้ก่อน นะครับ ชึบเอารูปไปลงเว็บนะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะก็คือเขาก็ให้มา เออดีดีดีอุ้ยโทษที เอาเพิ่มเอาไปเล่นตลก ก็ แกะเลยไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวแกะเลยก็แล้วกันว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปก่อนนะคุณผู้ชมนะ ของแถม รักรักไม่รู้ใจ มีดนี่มันไม่คมแล้วอะ โอ้ยเอาไปตัดเลยวะไม่คมแล้ว มีดมันไม่คมแล้วเนี่ยเนี่ยดู ตัดอะไรไม่เข้าแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะแกะกันเลย นะครับ เป็นบาร์โค้ดเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรเขาจะแถมอะไรให้กับเรานะครับ มาดูกัน Special
แตมไปช่วยขนกล่องกระดาษขายดิ
Special Gift เขาซื้อไหม
เนี่ยเขาบอกว่ารับซื้อกล่องกระดาษ
เขาบอกนะ
เออ
อ่าอ่า อุ้ยมันมาตอนที่ยุ่งยุ่งทุกทีแหละ
มันจะได้โล่งไง
แล้ววันอื่นก็เขาไปละ เหมือนเขาจะไม่รีบเขาจะไม่รีบซื้อเลยดูเขาเขามาเขาไปแล้วกันเถอะ ไอตอนที่ไม่ไม่ไม่ยุ่งมันไม่มาหรอก ยุ่งแล้วมันมาทุกทีอ่าโอเคนี่นะฮะกล่อง เราก็ เราจะได้อะไรบ้างโอ้โห แม่ นี่ครับได้ลำโพงครับแล้วก็หูฟังนะคุณผู้ชมนะแถมหูฟังมาให้เราด้วยครับ เป็นหูฟังที่กูจะพูดเลยทำไมวะกูกวนส้นตีนนะครับโอ้โคตรสุดยอดเลย ลูกลิงอย่าซนลูกโอ้ยเป็นอ่า โอ้โหดูดิ นี่เป็นลำโพงเขาเรียกว่าลำโพงแยกป่ะเนาะลำโพงบลูทูธอะเออว่ะ ไม่เคยมีไม่เคยมีก็พูดเลยเลย กวนตีนนั่นแหละจริงๆอะเออโอเคฮะก็นี้ก็เป็นลำโพงครับเออของแถมคือลำโพงนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวจะแถะเดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาหน่อย ถ่ายรูปไว้ลงรีวิวเป็นลำโพงฮะ นะ อ่ะโอเค นี่คือของแถมนะคุณผู้ชมนะ สุดยอดเลยเออ เดี๋ยวเรามาดูตัวพระเอกของเราว่าเราจะมีอะไรกันบ้างนะฮะข้างใน กี่นาทีแล้ววะ
เออ ตกลงหินเลย
โอ้ยสุดยอดเลย Realme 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 ตอนแรกก็ไม่ไม่ได้เชื่อมั่นหรอกนะ จนเรามาหาข้อมูลดูเออเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ยมันก็คือร่างอวตารของ oppo อีกร่างนึงแหละนะ มาหาข้อมูลทีมันก็คืออีกบริษัทหนึ่งที่ไม่ใช่
ตึ้ง ตายไหม
oppo อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาก็มาอาศัย oppo ดูอยู่ในช่วงแรกๆไงตอนนี้เริ่มปีกกล้าขาแข็งขยายตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
รีบฆ่ามึงอย่าเอื่อยอีนาง
อันนี้ก็เป็นตัวนี้ดูหนังอินเดียอยู่เนาะ ตัวอ่ะจะแกะเลยแล้วกันเป็น
รีบฆ่ามัน
unboxing โอ้ยไม่อยากจะฉีกแล้วเอา คัตเตอร์มันก็ไม่คมอ่ะเดี๋ยว รักรักแล้วรู้ใจ รักรักแล้วกินลำไย เจ เค เอ็น ข้าไม่ชอบทราย มันหยาบ ลูกลิงเดี๋ยวพี่จะตีให้เลยนะลูกนะ มึงนี่ก็ไม่มีอะไรเล่นเลยหรือไงเนี่ยฮะซนเป็นลิงเลย ครับผมอาจจะแกะนานสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับเรื่องของผมนะครับ เดี๋ยวกูโพสต์ลง YouTube ครับอันนี้คลิปนี้ ก็ ไม่เป็นไรลูกลิงอย่าซนลูกไปไปมึงไปเล่นข้างล่างเลยลูก ซนจริงๆมึงเนี่ยเดี๋ยวมีดมันจะทิ่มเอาเนี่ยฮะ แม่เฮ้ยเอา เห็นไหม ลาละ iPhone ให้แม่รับช่วงต่อไป <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ซุยไปงั้นแหละ แม่หันมามองเลยมึงอะไรวะมึงบ่นอะไรกูวะ โอเคให้ใช้เล็บกรีดเลยครับเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกันคุณผู้ชม กูตาลาเอ๊ะกูตุปุตาลาเต
ไม่ต้องไม่ต้องเลย ทำของมึงไป
<laughs> ข้าไม่ชอบทรายมันหยาบ มันไปทุกที่โอเคนะนี่เป็นเครื่องสีเครื่องสีม่วงนะเราสั่งเครื่องสีม่วงมาคุณผู้ชม อ่าฟึบ ปึ๊บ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 โหกูจะตื่นเต้นเนี่ยแล้วนะ โอ้ยโอเคสองสี่ฟึบนะครับผมก็ นี่พระเอกของเราอย่าพึ่งครับยังยัง เราจะดูอันนี้ก่อนว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอ้ในนี้มีเคสครับคุณผู้ชม เคสและคู่มือเป็นเคสเคสนุ่มนะเคสนิ่มสีดำ นะครับสีดำออกเทาๆหม่นๆหน่อยนะอ่า สวยแล้วก็คู่มืออันนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นพระเอกของเรานะครับอ่านี่ นี่คือที่ชาร์จที่ที่ชาร์จ วู วูวูวูหรือวูนะ
โอ้ยบ้าเอ้ย
นี่ เรารีวิวแม่เรารีวิวเดี๋ยวคนก็เข้ามาดูเรา
ไปโน่นเลย
ก็อันนี้เป็นที่ชาร์จครับ และอันนี้ก็เป็นสายสายสายชาร์จของ วูสายชาร์จวูนะครับวูหรือโวนะ เออแล้วก็นี้ก็ที่จิ้มซิมนะคุณผู้ชมเห็นปะ บอกกูเห็นแล้ว เออโอเค ที่จิ้มซิมนะคุณผู้ชม โอ้ยใช้ได้ใช้ได้เครื่องสวยเลยนี่ เครื่องสวยเลย โอ้โห แล้วรอยขี้มือเราก่อนนี่แม่
คุณเองเหรอ
โอ้โหนี่เครื่องสวยจริงๆนี่
ที่มาขโมยในบ้านผมและฆ่าคนในครอบครัวผม
โอ้ย
ขอทีสุวรรณกี
โอเคครับอันนี้ก็คือว่าเราเปิดเพื่อ
ตอนนี้ถ้าคุณพยายามทำอะไรอีกแล้วก็
เป็นเป็นหลักฐานว่าของครบนะเราได้ของครบแล้วนี่
ผมจะไปแลกความดัน ให้กับพวกเขาเอง
โอเคโอเคก็เราก็ เท่ากับว่าเราซื้อไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือ ห้าพันห้าพัน ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบนะจากศูนย์ AIS โชปี้นะคุณผู้ชมนะ ก็มันก็โอเคนะก็เออเออโอเคอะแจ๋วดิ กำลังนั่น วางคืนก่อน ประมาณนี้ฮะ สุดยอดเลยฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว Realme ห้า Pro โอเคเจอละ โอเคครับก็อันนี้ก็คือ unboxing ให้ดูแล้วกันนะอันนี้คือถือถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับผมว่าเราได้ของครบนะครับ ขอบคุณมากๆครับทุกคนที่ กดเข้ามาดูครับผมก็เดี๋ยวไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
อืมปัญญา